ขอเชิญร่วมงานสมโภชพระบรมสารีริกธาตุ พิธีวางแผ่นศิลาปฐมฤกษ์ ปักหมุดไม้มงคล สร้างวิหารเพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์สัมฤทธิ์ทันใจ องค์จำลอง ทอดผ้าป่าสามัคคี 2,567 กอง กองละ 100 บาท หรือร่วมบริจาคสมทบทุนตามกำลังศรัทธา ณ วัดกระโดนเจติยาราม ตำบลหนองไข่น้ำ อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา กำหนดการ วันศุกร์ที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 17 นาฬิกา 39 นาที ถึงเวลา 20 นาฬิกา 39 นาที พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และสวดพระคาถามหาพุทธาภิเษก พระมหานาคจตุรวรรคสี่รูป สวดพระคาถามหาพุทธาภิเษก โดยมี 1 ด็อกเตอร์พระมหาดุล จิรวัฒโท วัดกระโดนเจติยาราม 2 ด็อกเตอร์พระครูสุธรรมวิสิทธิ์ เจ้าคณะอำเภอพิมาย 3 ด็อกเตอร์พระครูสุตตกิจวรคุณ เลขานุการเจ้าคณะอำเภอพระทองคำ 4 ด็อกเตอร์พระครูปริยัตยารักษ์ วัดสะแก เลขานุการเจ้าคณะอำเภอเมือง พระเกจิคณาจารย์นั่งปรกอธิษฐานจิตห้ารูป โดยมี 1 พระครูประโชติปัญญากร หลวงพ่อคูณ วรปัญโญ วัดบัลลังก์ อำเภอโนนไทย 2 พระครูวินัยธรสุรเดช อินทวันโน หลวงพ่อครูบากฤษณะ อินทวันโน แห่งอาสมพุทธศาสตร์บ้านตะโนด อำเภอโนนสูง 3 พระครูโพธิสุวรรณรัตน์ หลวงพ่อแก่น คัมภีรมุนี วัดสุวรรณรัตน์โพธิยาราม อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ 4 ด็อกเตอร์พระครูสาธรพิยติคุณ พระมหาสนิท ฉันทปาโล วัดสมินนารี กรุงเทพมหานคร 5 พระปลัดธนัญชัย ญาณวโร อาจารย์เดือน วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร นั่งปรกอธิษฐานจิตตลอดพิธี และทางวัดจัดดอกไม้ธูปเทียนบริการแก่ผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน วันเสาร์ที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 8 นาฬิกา 39 นาที พิธีเปิดงาน พิธีบำเพ็ญกองการกุศลต่างๆ เช่น ถวายเครื่องสักการะพระบรมสารีริกธาตุ ปิดทองพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ปิดทองพระมหาเถราจารย์ รูปเหมือนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ หลวงปู่โตพรหมรังสี หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า หลวงปู่เกษมเขมโก หลวงปู่คงวัดตะคร้อ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่ และหลวงพ่อดีวัดหนองจอก เปิดโอกาสให้ท่านสาธุชน ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพปักหมุดไม้มงคลบริวาร และรับผ้าป่าสามัคคีของคณะศรัทธาที่มาร่วมบุญทุกๆ ท่าน เวลา 10 นาฬิกา 19 นาที พิธีบวงสรวงเทพยดาบูชาฤกษ์ เวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพล เวลา 12 นาฬิกา 39 นาที ประกอบพิธีวางแผ่นศิลาปฐมฤกษ์ และปักหมุดไม้มงคลบริเวณที่จะประดิษฐานองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ โดยพระเกจิคณาจารย์ดังสองนคร คือ หลวงพ่อคูณ วรปัญโญ วัดบัลลังก์ นครราชสีมา และหลวงพ่อชู เตชะธัมโม วัดทับชุมพล นครสวรรค์ ร่วมเป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ คุณณัฐวัฒน์ คุณณัฐิยาพร ศิลปวิทยากุล และครอบครัว เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมทั้งคณะศรัทธาชาวกรุงเทพมหานคร ชาวบ้านกระโดน ชาวนครราชสีมา ร่วมกันปักหมุดเพื่อความเป็นสิริมงคล เวลา 20 นาฬิกา มีรำวงย้อนยุค เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมไทย วงบัตเตอร์ฟลายโคราช พิเศษมหามงคล วัดกระโดนเจติยาราม จัดสร้างพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ สัมฤทธิ์ทันใจรุ่นแรก ขนาดหน้าตัก 9 นิ้ว ฐานพ่นสีขาวนวล องค์พระปิดทองแท้ บูชาองค์ละ 9,999 บาท ขนาดหน้าตัก 5 นิ้ว ฐานพ่นสีขาวนวล องค์พระปิดทองแท้ บูชาองค์ละ 4,999 บาท ขนาดหน้าตัก 9 นิ้ว องค์พระพ่นสีบรอนซ์ทอง ฐานพ่นสีขาวนวล บูชาองค์ละ 5,999 บาท ขนาดหน้าตัก 5 นิ้ว องค์พระพ่นสีบรอนซ์ทอง ฐานพ่นสีขาวนวล บูชาองค์ละ 3,999 บาท พระผงหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ มวลสารศักดิ์สิทธิ์รุ่นแรก บูชาองค์ละ 100 บาท เพื่อสมทบทุนบูรณะองค์พระเจดีย์ศรีอนันตสิทธิ์ และสร้างวิหารประดิษฐานหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่ขนาดหน้าตัก 59 นิ้ว สูง 2 เมตร 69 เซนติเมตร เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ปิดทองกราบไหว้ขอพร และสืบอายุพระพุทธศาสนาสืบต่อไป รับวัตถุมงคลหลังพิธีพุทธาภิเษกตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นี้เป็นต้นไป ที่ศาลาการเปรียญวัดเสมียนนารี กรุงเทพมหานคร หรือที่วัดกระโดนเจติยาราม นครราชสีมา ติดต่อสอบถามได้ที่ 1 ดร.พระมหาดุล จิรวัฒโท โทร 094 534 5888 2 พระครูสาธรปริยัติคุณ โทร 099 242 9555